Can't complain สำนวนนี้ไม่ได้แปลว่าบ่นไม่ได้นะคะ แล้วมีความหมายว่าอะไรติดตามได้ในคำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคำในข่าวสัปดาห์นี้นะคะ ไปดูประเด็นการเปิดโปงพฤติกรรมการคุกคามทางเพศ ที่กำลังเป็นประเด็นใหญ่ในวงการบันเทิงเนเธอร์แลนด์นะคะ โดยพาดหัวข่าวของ เอ พี ระบุว่า Dutch Open Sexual Misconduct Probe at the Voice of Holland หมายความว่า Dutch เปิดสอบคดีละเมิดทางเพศในรายการ The Voice of Holland ค่ะ คำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ ขอเสนอคำว่า complaint จากเนื้อหาในข่าวนี้ที่ว่า The prosecutor's office said it was acting on five complaints against four people at the television show and now officially consider them suspects after the first allegations were aired in January. หมายความว่าสำนักงานอัยการเนเธอร์แลนด์กล่าวว่าได้ดำเนินการตามข้อร้องเรียน ห้า ครั้ง ต่อผู้ร่วมรายการ สี่ คน และถือว่าทั้งหมดเป็นผู้ต้องหาอย่างเป็นทางการ หลังจากข้อกล่าวหาแรกมีออกมาเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาค่ะ คำว่า complaint ในข่าวนี้เป็นคำนามนะคะ แปลว่าเรื่องร้องเรียนค่ะ ทีนี้มาดูการใช้คำว่า complaint ที่ใช้ในเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตประจำวันกันบ้างค่ะ ตัวอย่างเช่น The restaurant was overwhelmed by complaints that the mango and sticky rice wasn't authentic. หมายความว่าร้านอาหารเจอการร้องเรียนอย่างท่วมท้นว่าข้าวเหนียวมะม่วงไม่ใช่ของต้นตำรับค่ะ คำว่า complaint ที่เป็นคำนามนี้ยังมีอีกความหมายหนึ่งค่ะ ซึ่งไม่ค่อยเห็นกัน ให้ความหมายว่าความเจ็บป่วยค่ะ ไปดูการใช้ในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น The nutritionist recommends Sarah avoid dairy food for a few days to see whether it might have caused her digestive complaints. หมายความว่า นักโภชนาการแนะนำให้ซาร่าหลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์นมไปสัก สองสาม วัน เพื่อดูว่ามันอาจเป็นสาเหตุให้เธอเจ็บป่วยเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารหรือไม่ค่ะ ถ้าเป็นคำกริยานะคะ จะใช้คำว่า complain ที่แปลว่าร้องทุกข์หรือบ่นค่ะ ไปดูการใช้คำว่า complain ที่แปลว่าบ่นในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น Honey, I won't stop complaining about your man cave until that odor goes away. หมายความว่าที่รัก ฉันจะไม่หยุดบ่นเรื่องห้องส่วนตัวของคุณ จนกว่ากลิ่นเหม็นนั่นจะหายไปนะ คำว่า complain ที่เป็นคำกริยานี้ยังปรากฏอยู่ในสำนวนเพื่อใช้บอกว่าสบายดี เวลามีคนมาถามเราว่าสบายดีไหม แต่ไม่อยากตอบแบบเดิมๆว่า I'm fine, thank you ลองใช้สำนวน can't complain ที่ให้ความหมายประมาณว่า โอเคดี ก็เรื่อยๆอ่ะ เพื่อเพิ่มความสายฝอดูนะคะ ไปดูตัวอย่างบทสนทนาที่ใช้สำนวนนี้กันค่ะ ตัวอย่างเช่น Hey Nitikarn, how are you? I haven't seen you since the picnic last year. หมายความว่า เฮ้ยนิติการเป็นไงบ้างอะฉันไม่ได้เจอเธอตั้งแต่ปิกนิกกันเมื่อปีก่อนเลยนะ Can't complain. How about yourself? หมายความว่า ก็เรื่อยๆแหละ แล้วเธอล่ะเป็นไงบ้าง มาส่งท้ายคำในข่าววันนี้ค่ะ ด้วยคำคมจาก Doris Day นักแสดงหญิงชาวอเมริกันซึ่งเคยกล่าวเอาไว้ว่า Gratitude is riches, complaint is poverty. หมายความว่าคำขอบคุณผู้อื่นแสดงให้เห็นถึงความมั่งมีทางจิตใจ คำพร่ำบ่นแสดงถึงความอัตคัดขัดสนค่ะ เอาละค่ะ หมดเวลาสำหรับคำในข่าวสัปดาห์นี้แล้วนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปของเรา ช่วยไปกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเราได้ทุกช่องทางนะคะ แล้วกลับมาเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆกับคำในข่าวได้ในครั้งต่อไป วันนี้ลาไปก่อน See you later. สวัสดีค่ะ